สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมเกาะกระแสอสังหาในวันนี้นะครับพาคุณผู้ชมมาที่โครงการ sansiri town สุขุมวิท 77 นะครับผมหรือที่ทางแสนสิริเรียกว่า T77 นั่นเองนะครับ
คุณผู้ชมวันนี้เราไม่ได้พาคุณผู้ชมมาดูคอนโดมิเนียมนะ แต่เราจะพาคุณผู้ชมมาดูโปรเจกต์นี้ซึ่งเป็นโปรเจกต์ที่แปลกมากของแสนสิริ
ครับ
คือแสนสิริเนี่ยเขารวบรวมที่ดินแปลงใหญ่ได้ แล้วก็ค่อยๆสร้างตัวเรียกว่าคอนโดมิเนียมอ่ะทีละก้อนทีละอัน
ครับ
ซึ่งการทำแบบนี้เนี่ยมันจะทำให้เกิดคลัสเตอร์เป็นเรียกว่าเป็นโปรเจกต์ที่เป็นเหมือนกับเมืองเล็กๆ เมืองหนึ่ง
เป็นกลุ่ม community ที่เกิดขึ้นในซอยสุขุมวิท 77 หรืออ่อนนุชนี่เองนะครับ
ใช่ รูปแบบมันจะแตกต่างไปจากคอนโดมิเนียมทั่วๆไป ซึ่งเขาจะสร้างแบบทีละอันทีละอันอยู่ตามทำเลต่างๆ
ครับ
ส่วนการจัดรูปแบบของ T77 จะเป็นยังไง มีความน่าสนใจยังไง เดี๋ยวผมกับบูมจะพาคุณผู้ชมไปดูด้วยกันครับ
ไปกันเลยครับ
โปรเจกต์ T77 นี้เป็นการพัฒนาพื้นที่ดินขนาดใหญ่ร่วม 41 ไร่ที่ตั้งอยู่ในซอยสุขุมวิท 77 หรือซอยอ่อนนุชนั่นเองนะครับ เป็นโปรเจกต์ต่อเนื่องของแสนสิริที่ตั้งใจจะพัฒนาพื้นที่ดินขนาดใหญ่นี้ให้เป็น community ชุมชนที่อยู่อาศัยขนาดย่อมๆ ที่ดิน 41 ไร่ของ T77 นั้นกินพื้นที่ 2 ฝั่งของคลองพระโขนงครับ มีสะพานแสนสำราญที่แสนสิริเป็นผู้สร้างขึ้น เชื่อมที่ดินทั้งสองฝั่งเข้าด้วยกัน แล้วก็มีทางเข้าออก 2 ฝั่งเลยนะครับ ฝั่งอ่อนนุชเนี่ยจะอยู่ติดกับซอยสุขุมวิท 77 ฝั่งนี้จะอยู่ใกล้กับรถไฟฟ้า bts อ่อนนุชครับ ซึ่งอยู่ห่างออกไปประมาณ 650 เมตร จากทางเข้าโครงการ ส่วนที่ดินฝั่งพระโขนงจะอยู่ติดกับซอยแสงทิพย์ครับที่สามารถไปออกซอยสุขุมวิท 71 ได้ แล้วก็จะอยู่ติดกับทางขึ้นทางด่วนรามอินทราด้วยนะครับ ย้อนกลับไปเมื่อประมาณ 6 ปีที่แล้วนะครับ T77 มีจุดเริ่มต้นมาจากการพัฒนาที่อยู่อาศัยก่อนนะครับ นั่นก็คือโปรเจกต์ blocs 77 ที่เกิดขึ้นในปี 2009 เป็นคอนโดมิเนียมสูง 28 ชั้น 1 อาคารจำนวน 467 ยูนิต ซึ่งเป็นคอนโด high-rise ยุคแรก ๆ ที่เกิดขึ้นบนถนนอ่อนนุชเลยนะครับ และในตอนนั้นเอง blocs 77 ก็ได้รับการตอบรับจากลูกค้าเป็นอย่างดี ในเวลาต่อมาประมาณปี 2011 ทางแสนสิริก็ได้เปิดตัวคอนโดมิเนียมอีกหนึ่งโปรเจกต์ นั่นก็คือ The Base สุขุมวิท 77 ที่ตั้งอยู่ข้างๆ blocs 77 เลยนะครับ ซึ่งที่นี่เป็นคอนโดโครงการแรกของแสนสิริที่ใช้ชื่อแบรนด์ว่า The Base นั่นเองครับ ซึ่งก็ได้เสียงตอบรับค่อนข้างดีอีกเช่นกัน และในขณะเดียวกันนี้ทางแสนสิริก็ได้ทยอยรวบรวมที่ดินบริเวณนี้ขึ้นมาครับ จนได้กลายเป็นที่ดินผืนใหญ่ และได้สร้างสะพานแสนสำราญ ซึ่งเป็นสะพานข้ามคลองพระโขนงที่อยู่ภายในโครงการของตัวเองนะครับ เพื่อเชื่อมที่ดินทั้งสองฝั่งเข้าด้วยกัน พร้อมกับเปิดตัวโครงการทาวน์เฮาส์อีกโครงการหนึ่งที่มีชื่อว่า Garden Square ครับ ซึ่งเป็นทาวน์เฮาส์ 4 ชั้นจำนวนทั้งหมด 34 ยูนิต อยู่อีกด้านหนึ่งของตัวสะพานข้ามคลองนี้ ซึ่งตรงนี้เองเป็นจุดเริ่มต้นของการพัฒนาที่ดินสองฝั่งให้เชื่อมกันครับ หลังจากนั้นทางแสนสิริก็ยังเดินหน้าต่อนะครับ ทยอยเปิดตัวโครงการที่อยู่อาศัยเพิ่มอีก 3 โปรเจกต์ด้วยกัน นั่นก็คือ The Base Park West The Base Park East ที่เป็นคอนโด High Rise ทั้งคู่ในปี 2013 แล้วก็ hasu haus ที่เป็นคอนโด low rise 7 ชั้นในปี 2014 ครับทำให้บริเวณนี้มีโครงการที่อยู่อาศัยรวมทั้งหมด 6 โครงการด้วยกัน มีจำนวนยูนิตรวมประมาณ 3,200 ยูนิตนะครับ มีมูลค่ารวมประมาณ 8,700 ล้านบาทเลยทีเดียว เรียกได้ว่าเป็นเมืองขนาดย่อมๆเลยก็ว่าได้นะครับ และช่วงเวลานี้เอง codename T77 จึงถือกำเนิดขึ้นย่อมาจากคำว่า sansiri town สุขุมวิท 77 นั่นเองครับ และเพื่อรองรับการอยู่อาศัยของลูกบ้านจำนวนมากนี้นะครับ ทางแสนสิริก็ได้เปิดตัวโปรเจกต์ล่าสุดขึ้นมาอีกหนึ่งโครงการ นั่นก็คือ habito ครับ ซึ่งเป็น community mall ที่จะมาอำนวยความสะดวกให้กับลูกบ้านทั้ง 3,000 ยูนิตที่จะมาอยู่ที่นี่ ตัว habito ตั้งอยู่บนที่ดินขนาดประมาณ 4 ไร่ มีพื้นที่ใช้สอยประมาณ 10,000 ตารางเมตรนะครับ ภายในก็จะประกอบไปด้วยร้านค้าจำนวน 32 ยูนิต มีสินค้าและบริการหลายประเภทนะครับ ทั้งร้านค้า ร้านอาหาร คาเฟ่ ธนาคาร บริการด้านความงาม แล้วก็อื่นๆ อีกมากมายนะครับ แต่สิ่งที่จะมาสร้างความแตกต่างให้กับ habito ก็คือ hubba-to นั่นเองนะครับ ที่จะเป็นพื้นที่ Co-working Space เปิด 24 ชั่วโมง ที่ทางฮับบ้าจับมือกับแสนสิริร่วมกันพัฒนาสิ่งนี้ขึ้นมาเพื่อเป็นตัวชูโรงให้กับ T77 ครับ ทั้งหมดของ T77 นี้จะมีรายละเอียดอย่างไรบ้างนะครับ เราจะไปเกาะกระแสอสังหากันในวันนี้ครับ ไปชมกันเลย
คุณผู้ชมครับ ตอนนี้เรายืนอยู่ที่หน้า habito นะครับคุณผู้ชม
ใช่แล้วครับคุณผู้ชมซึ่งตัว habito นี้นะฮะก็เรียกได้ว่าเป็น community mall แห่งแรกที่แสนสิริเขาพัฒนาขึ้นมานะครับผมอยู่ใน community T77 แห่งนี้
ซึ่งตัวนี้จะเป็นหัวใจหลักสำคัญอันนึงของ
อืม
T77 แต่ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่า
ครับ อืม
ตอนนี้มันยังไม่เสร็จ
ใช่ยังล้อมรั้วอยู่เลยนะฮะ
ใช่ จะเปิดใช้งานก็คงประมาณปีหน้านะครับคุณผู้ชม
ครับ
แต่จริงๆอ่ะมันมีสิ่งที่น่าสนใจตรงที่ว่าทำไมแสนสิริเขาถึงต้องทำ
อืม อืม
community mall ซึ่งเขาไม่เคยทำมาก่อน
เออนั่นสิ
ทำคอนโดมิเนียมมาเป็น 10 ปีก็ไม่เคยทำ
ใช่ซึ่งตรงนี้คอนโดมิเนียมที่อยู่ตรงนี้ก็เกิดมาเรียกว่าได้ว่าสักพักหนึ่งแล้วนะครับแล้วเขาถึงมี
community
community mall ขึ้นมาอืม
เพราะว่าอย่างนี้คุณผู้ชมอย่างที่บูมได้เกริ่นให้คุณผู้ชมฟังไปก่อนหน้านี้แล้วก็คือว่า
ครับ
ตัวโครงการ T77 เนี่ยมันประกอบไปด้วย โครงการคอนโดมิเนียม
อืมที่อยู่อาศัย
และโครงการทาวน์โฮมซึ่งรวมๆกันแล้วมันตั้ง 6 โครงการ
อืม
ซึ่งจำนวนยูนิตเนี่ยร่วม 3,000 กว่ายูนิต ซึ่งแน่นอนว่ามันต้องมีคนอยู่อาศัยประมาณ
ครับ
3-4 พันคนแน่นอน
อาจจะถึง5,000ถ้าสมมุติว่าห้องหนึ่งอยู่กันคนครึ่งสองคนเงี้ย
ใช่ แล้วยังมีข้างในเนี่ยมันยังมีโรงเรียนบางกอกเพลปซึ่งอยู่ทางด้านโน้น
อืม ใช่ครับ
ตัวบางกอกเพลปเนี่ยมันก็จะเป็นโรงเรียนอินเตอร์
ก็จะเป็นแคมปัสฝั่งมัธยมของเขานะฮะ
แน่นอน ใช่แน่นอนก็จะมีพ่อแม่ผู้ปกครองมีเด็กมีอะไร
อืม
ดังนั้นเนี่ยพื้นที่ใน T77 เนี่ยมันจะมีคนเข้าออกหมุนเวียนใช้งานอ่ะ
อืม อืม
4-5 พันคนเป็นไปได้
อืมก็เลยต้องมี facility ให้เขาใช่ไหม
ใช่ ซึ่ง facility สำคัญมากก็คือพวกร้านอาหาร
อืม อ่า
แล้วก็พวก service ต่างๆใช่
ร้านค้าต่างๆธนาคารอะไรพวกนี้นะฮะ
ใช่ซึ่งปกติเนี่ยคุณผู้ชมเวลาเราทำคอนโดมิเนียม มันจะมีของพวกนี้ไว้เซิร์ฟลูกบ้านอยู่ใต้ตึก
ครับ ก็จะเล็กๆหน่อยเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตเป็นอะไรพวกนี้นะฮะ
ใช่ ใช่ ใช่แต่เมื่อโครงการเนี่ยเขามีตั้ง6โครงการแล้วแทนที่จะไปทำแยกแยกกระจายกระจายกันอยู่ก็ทำรวมไว้ที่นี่เลยไม่ดีกว่าเหรอ
ครับ เพราะว่าทำแต่ละตึกสมมุติทำแยกกันมันก็จะได้เล็กๆด้วยใช่ไหมนะฮะ
ใช่ ใช่แต่พอทำ รวมกันแล้วเนี่ยคุณผู้ชมคือหลักการของเขาเนี่ยมันมาจากการทำ
ครับ
facility ให้ลูกบ้าน เข้ามาใช้งานร่วมกัน
ครับ
ดังนั้น community mall เนี้ยมันจะออกแบบมาเนี่ยค่อนข้างที่จะแตกต่างจาก community mall ทั่วไป
อืม
ที่นี่มันไม่ได้เน้นขายเสื้อผ้าไม่ได้เน้นขายของ gift shop นู่นนี่นั่น
อ่าใช่ครับ
แต่มันจะมี facility ซึ่งลูกบ้านน่ะมาใช้งานได้อย่างแน่ๆก็คือพวกร้านอาหาร
ซูเปอร์มาร์เก็ตอะไรพวกเนี้ย
ร้านกาแฟอะไรต่างๆซึ่งเป็นพื้นที่ที่ทั้งกินทั้งนั่งทั้งเจอกัน
อืม อืมอืม อืม
ก็พบปะเจอกันนัดเจอกันอะไรอย่างนี้เหมือนเป็นล็อบบี้ขนาดใหญ่
อืม อืม
ให้ลูกบ้านเนี่ยแทนที่จะใช้งานในตึกตัวเองก็มาใช้งานที่นี่ได้
อืม แต่ว่าที่เนี่ยยังมีอีกอย่างหนึ่งซึ่งเป็นเรียกว่าเป็นหัวใจสำคัญของ
อืม
habito ก็คือตัว
อืม
hubba-to นั่นเองนะครับซึ่งเป็นเรียกว่า co-working space ซึ่งเป็นคอนเซปต์ของการพื้นที่ทำงานแบบใหม่ของสำหรับคนรุ่นใหม่นะฮะซึ่งพัฒนาโดย
อืม อืม
Hubba นะครับผมหลายๆคนก็อาจจะรู้จัก Hubba เป็นอย่างดีนะครับ
ใช่โดยเฉพาะคนที่ทำพวกสตาร์ทอัพพวก tech startup ก็คือคนที่แบบคนรุ่นใหม่ที่อยากจะตั้งกิจการของตัวเองแต่ยังแค่เริ่มต้นเพิ่งเริ่มต้นเราก็คงไม่มีตังค์ไปเช่าพวกออฟฟิศพวกอะไรต่างๆ
ใช่ อืม อืม ใช่ ใช่
ก็มาใช้พื้นที่ที่เป็นพื้นที่ออฟฟิศที่เขาแชร์พื้นที่ให้ใช้ร่วมกัน
อืม แล้วข้อดีของมันก็คือมันอยู่ใกล้บ้านเราไงคุณผู้ชมสมมุติว่าเราอยู่กันแถวๆเนี้ย
ใช่อย่างเนี้ย ก็คือ The Base Park East Park West เนี่ยแค่เดินลงมาจากตึกปุ๊บเดินมาอีกไม่กี่ก้าวก็ถึงแล้ว
ครับ ใช่ สมมุติว่าตรงนี้เราอยู่ใน co-working ก็ co-working space ตรงนี้ก็จะกลายเป็นที่ทำงานของเราไปด้วยนะครับ
อืม อืม ใช่ครับ
อืม
ซึ่งก็จะทำให้คนที่อยู่อาศัยที่เนี่ยมันมีความสะดวกมากพอที่ใช้ชีวิตอยู่ในนี้ได้หลายๆวันหรือแม้แต่เป็นเดือนโดยไม่ต้องออกไปข้างนอกได้
อืม ครับ อืม อืม <laughs> เออใช่ฮะ
ครับ ส่วนข้างในเนี่ยมันมีอะไรอย่างอื่น อีกแค่ไหนที่เป็น facility ที่สร้างความสะดวกให้คนที่อยู่ใน T77
ครับ
เดี๋ยวผมกับบูมพาคุณผู้ชมไปเดินดูด้วยกันครับ
เดี๋ยวเราไปเดินเล่นกันครับคุณผู้ชม
คุณผู้ชมถ้าจะพูดถึง T77 อะนะ
ครับ
ก็ต้องเริ่มต้นจากตรงนี้แหละ
ใช่นะฮะคุณผู้ชมด้านหน้าของเรานี่ก็คือถนนสุขุมวิท 77 นั่นเองนะครับเป็นที่มาของชื่อ T77 เนาะ
ใช่
แล้วนั่นก็คือซอยอ่อนนุชซึ่งเป็นถนน4เลนนะครับด้านซ้ายของเรานั้นก็คือ
ครับ ครับ
blocs 77 นะครับและด้านขวาก็คือ
อืม
The Base สุขุมวิท 77 นะครับผม
ใช่ซึ่งตัว blocs 77 เนี่ยเป็นโปรเจกต์เริ่มต้น เมื่อตั้งแต่สัก 4 ปีกว่าที่แล้วนะครับที่ sansiri มาพัฒนาที่นี่
ใช่ ครับ
ส่วน The Base นี่ก็ตามมาทีหลังครับ
ครับ
สองอันนี้เป็นโปรเจกต์เริ่มต้นที่ทำให้เกิดตัว T77 ตามเข้ามานะครับตัว
ตอนนั้นเขายังไม่เรียก T77 หรอก
ใช่ตัว
นะฮะ
T77 เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันคือการพัฒนาพื้นที่ดิน
ครับ
ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ด้านหลัง ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยคุณผู้ชม sansiri เขาก็เป็นเจ้าของที่ดินแปลงนี้มานานแล้ว
เขาก็ค่อยๆรวบรวมมานะฮะ
ใช่รวบรวมจนได้ที่ดินแปลงใหญ่ ซึ่งที่ดินแปลงนี้มันเชื่อมด้านหลังเข้ากับส่วนขึ้นลงทางด่วนตรงพระโขนงด้วย
ครับ
แล้วก็ไปทะลุออกพระโขนงได้
เป็นทางด่วนเอกมัยรามอินทรานั่นเองนะครับ
ใช่แต่การพัฒนาพื้นที่ดินตรงนี้ถ้าจะเอาแบบง่ายๆนะบูม
ครับ
ก็ทำทาวน์โฮมขายทำอะไรพวกนี้ มันก็ไม่ต้องคิดอะไรมาก
อ๋อ ก็เราสมมุติว่าเราเป็น sansiri เราทำหมู่บ้านจัดสรรสักอันนึงก็จบแล้วใช่ไหม
ก็จบแล้วทำง่ายทำไม่ยากแต่จริงๆ sansiri เขาคิดมากกว่านั้น
ครับ
อันเนื่องมาจากว่า value ของพื้นที่ดินตรงนี้มัน value มันนับวันมันจะยิ่งแพงขึ้นดีขึ้น อันเนื่องมาจากว่า
ครับ
ตรงนี้คืออ่อนนุชซึ่งด้านหน้าเนี่ยก็มี BTS
รถไฟฟ้า
ส่วนด้านหลังด้านในนู้นก็มีทางด่วน ดังนั้นเนี่ยตัว sansiri เขาเลยเริ่มต้นพัฒนาสะพานข้ามคลองนะ
เพื่อเชื่อมตัวถนนฝั่งนี้กับฝั่งนู้นเข้าด้วยกัน
ข้ามคลอง ใช่พอเชื่อมเสร็จปุ๊บเนี่ยคนที่อยู่ทางอ่อนนุชเนี่ยก็ไปออกพระโขนงได้
นะครับ
หรือไปขึ้นทางด่วนหรือลงทางด่วนได้ โดยที่ไม่ต้องไปยุ่งกับถนนสุขุมวิทเลยนะ
จริงด้วยนะฮะ
ซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วว่าสุขุมวิทมันติดขนาดไหน
ไม่ต้องไปข้ามสะพานข้ามแยกตรงนู้นนะครับ
ใช่ดังนั้นเนี่ย value ของที่ดินตรงนี้มันก็เลยเพิ่มขึ้นมาอีกมหาศาลเลย
ครับผม
นะครับ แล้วก็อันเนื่องมาจากว่าการจราจรที่สะดวกสบายมากขึ้น
อืม อืม
อย่างเนี้ยที่คุณผู้ชมเห็นคนที่เขาเข้าออกเข้าออกเนี่ยบางทีไม่ใช่ลูกบ้าน
อืม ครับ
แต่เป็นคนทั่วไป
อืม
ซึ่งถ้าจะผ่านเข้าออกเนี่ยเขาให้ผ่านเข้าออกนะ แต่ต้องจ่ายตังค่าเข้าออกไป
ก็จะมีค่าผ่านทางไปนะฮะ 10 บาท20บาท
ใช่ส่วนลูกบ้านเนี่ยก็จะแลกบัตร
อืม
ใช้บัตรแตะเข้า ส่วนคนที่จะมาติดต่อลูกบ้านหรือมาใช้
ใช่
facility ด้านในของโครงการเนี่ยก็
อืม อืม
เอาบัตรไปประทับตาได้ อันนี้ก็จะใช้ฟรี
ก็จะมีการควบคุมดูแล Security บริเวณนี้นะครับผม
ใช่ซึ่งคุณผู้ชมก็ ไม่ต้องคิดว่ามันจะวุ่นวายหรืออะไรพวกนี้ เพราะว่าหน้าโครงการแต่ละโครงการเนี่ยเขามีรปภ.มีการควบคุมชุดหนึ่งอยู่แล้วนะครับ
อืม ครับ อืม
ส่วนตัวโครงการเองเนี่ยตั้งแต่ด้านหน้าถนนติด
อืม
อ่อนนุชเนี่ยด้านหน้าเนี่ยก็จะมีรปภ.อีกชุดหนึ่ง
อืม มีป้อมรปภ.
ใช่ด้านในมีรปภ.วนดูอีก
แล้ว
แล้วส่วนที่เป็นส่วนทะลุทางออกไปด้านหลัง
อืม
ก็มีรปภ.อีกชุดหนึ่ง
ครับผม
ดังนั้นเนี่ยการควบคุมดูแลให้มันใช้งานแล้วแบบมี privacy หรือมีความสะดวกสบายโดยที่ยังมี
อืม
security อยู่เนี่ย
อืม
มันก็ค่อนข้างที่จะโอเคอยู่
ครับ
ส่วนพื้นที่ด้านในเนี่ยเขาจัดมายังไง มีสภาพแวดล้อมเป็นยังไงบ้างอะไรยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมกับบูมพาคุณผู้ชมเดินไปดูข้างในกันดีกว่า
ข้ามสะพานกันดีกว่าฮะ
คุณผู้ชมครับ ตอนนี้เราก็เดินอยู่บนสะพานข้ามคลองพระโขนง ซึ่งเรียกว่าสะพานแสนสำราญนะคุณผู้ชม
ครับ ใช่แล้วนะฮะ
ตัวคลองพระโขนงเนี่ย
อืม
ตรงจุดที่เรา ยืนอยู่ที่สะพานเขาจำสะพานข้ามเนี่ยมันอยู่ใกล้แม่น้ำเจ้าพระยาแล้วแหละ
ครับ อืม ครับ
ช่วงคลองจะเป็นช่วงคลองที่ค่อนข้างที่ใหญ่
อืม ครับ
เรียกว่าเป็นแม่น้ำสายเล็กๆได้เลยอ่ะ
<laughs> ดังนั้นไอตัวสะพานเนี่ยมันก็ต้องมีขนาดใหญ่ตามไปด้วยนะครับไม่ใช่ว่าจะพัฒนากันง่ายๆนะคุณผู้ชม
ใช่ ใช่ส่วนสภาพคลองนะคุณผู้ชมสภาพคลองเนี่ยเขาจะมี season และมีช่วงเวลา
ครับ ครับ
น้ำขึ้นน้ำลงของเขา
อืม
ในช่วงน้ำขึ้นน้ำก็เยอะหน่อยน้ำลงน้ำก็น้อยหน่อยนะครับส่วนในช่วงบางช่วงบางฤดูเนี่ยน้ำก็จะมีสีเข้มหน่อย
อืม ครับ อืม ครับ
บางฤดูน้ำก็จะค่อนข้างใสอันนี้แล้วแต่มันมี
อืม
season มีฤดูกาลของมันนะครับ
แต่อย่างที่ผมยืนกันอยู่นี้นะฮะก็เรียกว่ายังไม่ได้มีกลิ่นไม่ได้มีอะไรนะครับ
ใช่ก็ค่อนข้างยังเป็นคลองที่มีปลา มีอะไรพวกนี้บูมลงไปตักน้ำมาลองชิม
อืม ไม่ดีมั้งพี่
คุณผู้ชมครับส่วนตัวสะพานที่เขาทำข้ามเนี่ยมันเป็นสะพานที่ทำไว้ให้ลูกบ้านใช้เป็นหลัก
ครับ อ่า
ดังนั้นเนี่ยการใช้งานด้านในเนี่ยเขาเน้นพื้นที่เดินเป็นสำคัญ
ครับ อ่า
คือมีพื้นที่เดินค่อนข้างสบายๆอ่ะ
มีทั้งสองฝั่งเลยนะฮะ
ใช่ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น bike lane ก็คือจะเป็นเลนสำหรับลูกบ้านไว้ขี่จักรยานเข้าออกอะไรพวกนี้ได้นะครับ
อืม ใช่ คือเรียกว่าถ้าเกิดสมมติเราอยู่ตึกด้านหน้าแล้วเราอยากจะเข้าไป
อืม
habito ข้างในเราไม่ต้องเดินก็ได้เราปั่นจักรยานเข้าไปนะครับ
อืม ใช่ ใช่ข้างในมีเรือหาปลาด้วยบูม
อืม
ส่วนด้านในนี้นะครับคุณผู้ชมโครงการเนี่ยที่เราเห็นตึกสูงๆ2ตึกนู้นก็ของ
ครับ
sansiri นั่นแหละ
อืม
อันนั้นก็คือ The Base Park West ส่วนด้านในนู้นก็คือ
ครับ
The Base Park East
อืม
2ตึกนี้จะขนาบอยู่ตรงกลาง ด้วย habito ซึ่งเป็น Community Mall
อ่า ครับ
serve ทั้งกลุ่ม Community T77 นี้
ครับ
ส่วนที่เห็นกำลังก่อสร้างเป็น low rise อยู่ริมคลองนั้นน่ะก็คือ
อืม
hasu haus
อ่า
ของ sansiri ซึ่งยังทำไม่เสร็จนะครับ
แล้วก็จะมี Garden Square ที่เป็นทาวน์เฮาส์ที่เสร็จแล้วอยู่ข้างในอีกอันหนึ่งนะครับ
ใช่ ส่วนด้านในเขาจัดยังไงมีพื้นที่สภาพแวดล้อมยังไงเดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูกันปะ
ไป คุณผู้ชมครับพอเราเดินลงมาจากสะพานนะฮะเราก็จะเจอกับตัวห้าง habito ที่เป็น community mall อยู่ทางฝั่งนี้นะครับผม
คุณผู้ชมครับส่วนตรงข้าม habito เนี่ยก็จะเป็น
อืม
คอนโดมิเนียมอันแรกนะครับซึ่งเข้ามาปุ๊บจะเจอเลยเนี่ยก็คือ
ใช่
The Base Park West
ที่เขาเพิ่งสร้างเสร็จนะฮะ
ใช่คุณผู้ชมสภาพแวดล้อมด้านในเนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นว่ามีรถมีอะไรมีคนมีอะไรเยอะแยะเพราะว่าเขายังไม่เสร็จนะครับเราพาคุณผู้ชมมาดูนี่คือสภาพภายในเนี่ยยังมีคนงานมาทำนู่นทำนี่อยู่นะครับ
ครับ อืม ใช่ แต่คอนโดมิเนียมนี่มีคนเริ่มอยู่แล้วแหละ
ใช่แต่เมื่อมันเสร็จ facility ด้านในเนี่ยมันเสร็จหมดแล้วเนี่ย
ครับ
สภาพแวดล้อมด้านในเนี่ยเราสามารถ
อืม
ให้เด็กมาขี่จักรยานเล่น
ครับ
หรือเดินไปเดินมาทำอะไรต่างๆได้โดยค่อนข้างจะมั่นใจได้ว่าปลอดภัย
อืม ครับ
อันเนื่องมาจากว่าแต่ละโครงการที่อยู่รายล้อมแถวๆนี้ก็จะมีรปภ.มีคนดูแลทั้งจัดการจราจร
อืม อืม ครับ
ทั้งความปลอดภัยเนี่ยแยกโครงการกันทั้งหมดนะครับ
ใช่
ซึ่งการใช้งานนะคุณผู้ชมอย่างเช่นตรงนี้
อืม
The Base Park East เปิด The Base Park West ใช่ไหมส่วนด้านนู้นเป็น
ครับ
The Base Park East จะอยู่เกาะอยู่ติดกับ
อืม
habito เลยนะ
อืม
สมมุติว่าลูกบ้านเนี่ยอยากจะลงมาใช้เนี่ยก็ลงมาจากตึกแล้วก็เดินข้ามถนนมานิดเดียวก็ใช้ได้แล้วนะครับ
ครับ ใช่ นะฮะ
คุณผู้ชมเลยตรงนี้มาอีกหน่อยเนี่ยจะเป็นแยกนะ
ครับ
ซึ่งแยกเนี่ย ทางนู้นเนี่ยจะแยกไป hasu haus
ไป garden square นะฮะ
ครับ ซึ่งเป็นทาวน์โฮมแล้วก็เลยไปหน่อยนึงก็จะเป็นโรงเรียนอินเตอร์ก็คือบางกอกเพลป
ครับ ที่เราบอกไปตอนแรก
ใช่ส่วนถ้าเกิดว่าเลี้ยวทางซ้ายไปทางนี้นะครับก็จะออกจากโครงการเลยนะอันนี้ก็จะไปพระโขนงได้หรือว่าไปขึ้น
ครับ ไปขึ้นทางด่วน
ไปลงทางด่วนก็มาจากทางด้านนี้ได้
ครับ
ซึ่งแล้วแต่เราอะว่าเราเดินทางยังไงถ้าเราใช้ทางด่วนก็คงจะได้เข้าออกทางนี้แต่ถ้าเกิดว่าเราจะวิ่งออกสู่วิทย์หรือบางนาคงได้ไปทางนี้
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นภาพรวมคร่าวๆของ T77 นะครับคุณผู้ชม
ครับ
คุณผู้ชมครับในตัว T77 ที่เราพาคุณผู้ชมไปดูเนี่ย
ครับ
มันเป็นภาพทั้งหมดของตัวโครงการซึ่ง ภายในเนี่ยมันจะมีคอนโดมิเนียมอยู่ 5 โครงการ
ครับ
แล้วก็จะมีตัวทาวน์โฮมอยู่อีก 1 โครงการ
ครับ
ซึ่งคุณผู้ชมสามารถเลือกดูได้เองนะว่าเราชอบแบบไหนเหมาะกับอะไรเพราะว่ารูปแบบลักษณะของแต่ละโครงการเนี่ยมันไม่เหมือนกันครับคุณผู้ชม
ใช่แล้วครับคุณผู้ชมแล้วตัว habito นะฮะซึ่งเป็น Community Mall ที่อยู่ที่นี่นะครับก็กำลังจะเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการเนี่ยประมาณเดือน 6 ของปี 2016 นะครับผมแต่ว่าตัว hubba-to ที่เป็น Co-working Space ของที่นี่นะครับเขาจะเปิดให้บริการก่อนในช่วงประมาณเดือนกุมภาพันธ์เดือน 2 นะครับของปีหน้าเหมือนกันนะครับผมสำหรับใครที่สนใจก็แวะเข้ามาดูก่อนได้นะครับและนั่นก็คือทั้งหมดของ sansiri town สุขุมวิท 77 หรือว่า T77 นั่นเองนะครับผมสำหรับเกาะกระแสอสังหาในตอนหน้าพวกเราสองคนจะพาคุณผู้ชมไปดูที่ไหนไปดูอะไรนะฮะก็โปรดติดตามตอนต่อไปครับวันนี้พวกเราสองคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ